ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสบู่สุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพบพ่อกับบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผมนะเฮ้ย
ทีมงานเฮาก็มุงต่อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ได้บ่เนี่ย
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อก่อน
หลังจากที่ว่าตอกแป้นตอกหยังแล้วล่ะ มุง พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็มุงมาได้สองแผ่นพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนพอน้องบิวพี่น้อง ขึ้นหลังคาอีกรอบหนึ่ง กำลังมุงกันอยู่พี่น้องเลย อ้ายเฮาก็มาซอย ไอ้ไอ้โพ มาซอยอีกแรงหนึ่งพี่น้องเลย มาเฮ็ดซอยกัน เป็นจังได
พี่น้อง
เป็นจังไดพอน้องเดือน
เอาดู
โอ้โต
โอเคบ่
มือนี้สีแดงเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แดงโอเค
สำนัดได้พี่น้องเอ้ยเป็นทีมเป็นทีมเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขนาดน่ะ
สีแดงอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เจ้าโอเคเลยบ่ใช่ นั่นได้มันดูโอเคป่ะ
มุ่งเลยพี่น้องเอ้ยรอบ
เอาโอเคหลักตอกหลักแล้ว
รอบบ่ายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ขึ้นราคา ช่วยเป็นแสนเลยยาวัด
คาดคาดว่าสิแล้ว รอบนี้คือว่าเรียบร้อยเนาะ
มันยังรุดส่วนมันเบื้องนี่ได้
ฮะฮะ
ส่วนมันยังยาวออกเบื้อง
เออเออชี้ชี้ยูหัวมันขึ้นสั่งยูหัวมันเข้าไปในนั่นหนึ่งที่ยูเข้าไปโลด
น้อยเดียว
อืม
เออโอเค
นี่
เอาเลยป่ะนี่
คนแน่อยู่ตารางก็มีได้พี่น้องเอ้ย แบบซี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อความละเอียดเบิ่งนำกันหลายคน หลายหูหลายตาพี่น้อง อันนี้คือตะปูตอกอาลูซิ่งโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิพาพรพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมาให้โดยเฉพาะเลย แบบอืม ทางโรงงานเพิ่นว่าสิเอาเป็นตะปูก็ได้เพิ่นว่า มันสิง่ายกว่าน็อตเพิ่นว่า นี่ อันนี้คือตะปู ตะปูที่ว่าเฮา เพิ่นสั่งอันเพิ่นเฮ็ดให้เลยพี่น้อง มันมีตะปูของมันโดยเฉพาะ มันจะเป็นมันจะเป็นเกลียวเป็นเกลียวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วมันก็สิมีแหวนทองพี่น้อง นี่ แหวนของมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ นี่คือแหวนของมัน ตะปู มันจะเป็นตะปูแบบตะปูตอกสังกะสีนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันสิใหญ่กว่า แล้วก็ยาวกว่ามีแหวนยางพร้อม นี่พี่น้อง แบบสิแหละพี่น้อง เพื่อกันน้ำบ่ให้มันหัวมันหยังพ่อพี่น้องเอ้ย มุงหลังคามันก็สิดังแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ พอน้องบิวกับพอน้องเดือนขึ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮาเป็นตากล้องคือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย หากระมุงได้สามสี่แผ่นพี่น้อง ใส่น้องสันติเป็นตากล้องให้แล้วเฮาสิขึ้นไปมุงซอยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย จักสิแล้วไวๆแล้วก็ไปเข้าแบบทางหน้า ให้น้องสันติเป็นตากล้องให้เด้อพ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สวัสดีพี่น้องสวัสดี
โอเค
เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้อง
โอเคมาเนี่ย
มามุงราคาซอยกันอีกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
เออ
มุงราคาซอยทีมงานเขาก่อน
ผมเด้อผมเด้อผมเด้ออย่าทิ้งอย่าทิ้งผมไว้ผมไว้ก่อนอย่าทิ้งอย่าทิ้งมันสิ
ได้แล้วได้แล้วผมเนี่ย
แม่ไปทางไหนเด้อไอ้เด้อทีมเด้อ แม่เด้อ
เออโอเคเลยนะได้แล้วเลย
เพิ่นกำลังมุงปะลุงเอ้ย
ได้ ได้ได้ได้
อืม
ได้บ่ เป็นไง
บ่าวต่ายเพิ่นก็ขึ้นไปมุงนำปะลุงเอ้ย
โอเคป่ะ เอานะ
เสียงก็สิดังๆจักหน่อยปะลุงเอ้ย
สื่อมันจุดผักให้
อืม
กัน
อืมคือเพิ่นกำลังตอกปะลุงเอ้ย อืมปะลุงเอ้ยเพิ่นกำลัง มุงได้สี่แผ่นห้าแผ่นแล้วแหละ
อืม
อ่า เหลือเยอะ
ลงมาเออโอเคยืดหัวออกเลยเด้อ
จุเพิ่นกำลังมุง
ยืดหัว
รถเอาพี่ป่ะ
เออ
โยโย่
เกินไปหน่อยหนึ่งเกินไปเกินหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวหน่อยเดียว
แทงโพดคือมันอยู่เทิงมันนะ อยู่ง่าย
เออ
มันได้
อืม
ลงมาลงมา
เพิ่นกำลังมุง
เนี่ย อืม
เดี๋ยวโอเคได้ดิ
โอเคเนาะ
เออ
เอาต่อ
เอาก่อนเอาก่อนนี่มันสิ
ตอกไหนก่อนแล้วก็ยืดหัวมันออกน้อยเดียวดอก มันมันชายสวยหน่อยหนึ่ง
อืมตอก ตอกจึกไว้ครึ่งไว้ให้มันชิมไว้
เออ
อืม มุงก็ใกล้สิแล้วเลยปะลุงเอ้ย อืม
มุ้งแบบตอกพี่น้องเอ้ย แบบตอกแม่นแบบยิงหน่อย
ต่อหนึ่งเรื่องบ่
เอออันตอกลงมาในใกล้ หน่อยเดียวอีก อีก โอเค
อืม สุเพิ่นก็มุงไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย ประมาณสามสี่แผ่นก็แล้วแหละ อืม
นี่ก็ไปขึ้นอยู่เขาเทิงก็ได้ เออก็ขึ้นยังออกมาก็ได้ยังออกมาจับเพชรขอบมันมันพอได้ยุ หัวมันมันจะง่าย
ยังไง
มันจะบ่สิ จับทั้งคนก็ได้สบาย
อู้ตากออกนี่เธอกูผ้า ตากออกนี่เธอกูผ้า
โอ้ทีนี้เออเอองงว่าเออเออเออเอาสุดลงมามันสุดลงมา
เด้อ
เออเออ หยุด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 ลงให้คนเออเออ
โอ้ส่วนมันจะ
อืม
เพียงนี่มันนั่นนะเฮ้ย
เอาสุดลงมาด้วยนั่นหนึ่ง
หัวมันคืออยากยังขังนี่แหละ เพียกกันนี่
อืม
ตัวไหนเอ้ย นี่เพียกตัวไหน
อืม
มัน
ฮะ
เออว่าใช่ไหม
ได้บ่
เออ
โอเค
โอเค
ครับ ตอก
ตีเพียกมาแล้ว
ถึงเด้อถึงเด้อ
ยัง
ตอกแล้ว
หัวเพียกก็อยากยังขึ้นไปตามสังกะสีเลย
เออมันก็บ่
เอามันเทิงไปเนี่ยเออโอเคโอเคโอเค
เรื่องอันต่ำสูงบ่ได้ว่าได้ดอกเรื่องของเพียกดอกต่ำสูงอ่ะคะแนนมันบ่ดันเพียกออกไปเดี๋ยวพอ
เออเออ อืมได้
เพียงเพียกแล้วเลยโลด
ได้ได้ได้ ยังเลย
อันบ่อนมันต่ำมันสูงฮะกะกะยามันดอก
โอเค
โอเคนี่คือจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ว่า ว่าภาษาภาษาโอเคโอ้พูดกันเราก็
อืม นี่ป่านนี้ก็มุงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่คือมุงแล้วเรียบร้อย ยังเหลือแต่ใส่อันนี้ ยังเหลือแต่ใส่ กันสาดมันพอพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะให้สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ